เทพเซียนสี่หมื่นปี ตอนที่ สองร้อยยี่สิบห้า ความลับของติงหลิงตัง เถาเซียนเมาไม้เป็นพืชอสูรที่เป็นพิษต่อจิตประสาท มีฤทธิ์เป็นสารเสพติดอันรุนแรง และเป็นหนึ่งในวัตถุดิบหลักสำหรับการผลิตยาเสพติดในสหพันธ์ซิงเหยา แต่สำหรับผู้บำเพ็ญตน เถาเซียนเมาไม้ยังมีประโยชน์อีกอย่างหนึ่ง โดยความแข็งแกร่งทางร่างกายและจิตวิญญาณ ไม่ว่าเหล้าขาวสุราเหลืองอันใด ก็ยากที่จะทำให้พวกมันเมาไม้ได้ แต่ผู้บำเพ็ญตนยังคงเป็นมนุษย์ปุถุชน มีอารมณ์เจ็ดกามคุณหก เช่นเดียวกันกับคนทั่วไป บางเวลาก็ต้องการหยิบยืมฤทธิ์สุราเพื่อมอมเมาตัวเองให้หลงลืมความโศกเศร้า ในเวลาเช่นนั้น ผู้บำเพ็ญตนจะผสมผงของเถาเซียนเมาไม้ลงไปในสุรา เพื่อทำให้ตัวเองเมาไม้อย่างไรก็ตาม หลีเหยาไม่เคยเห็นติงหลิงตังทำเช่นนี้ นางเป็นคนบ้าที่คลั่งไคล้วรยุทธ์โดยไม่มีสิ่งใดเจือปน จะไม่ยอมปล่อยให้สิ่งใดมามอมเมาร่างกาย หรือจิตประสาทของนางเป็นอันขาด ปกติแล้วกระทั่งสุราทั่วไป นางยังไม่ดื่มแม้สักหยด ไหนเลยจะดื่มสุราที่ผสมผงเซียนเมาไม้ได้ หรือว่ามีคนวางยานาง ทันทีที่ความคิดนี้ผุดขึ้นในใจ หลี่เหยาอดไม่ได้ที่จะหัวร่องอหาย ไม่ต้องเอ่ยถึงว่าตัวติงหลิงตังเองเป็นสัตว์ร้ายดึกดำบรรพ์ในร่างมนุษย์ ที่นี่ยังเป็นย่านที่พักของคณาจารย์ของมหาวิทยาลัยการสงครามต้าห่วง อาจารย์สอนวรยุทธ์มากมาย อาศัยอยู่โดยรอบ พวกมันไม่ว่าผู้ใดก็ล้วนเป็นผู้เหี้ยมหาญในด่านจูจีขึ้นไปทั้งสิ้น ผู้ใดกล้ามาที่นี่เพื่อวางยาคน ใหญ่มิใช่รำคาญในการมีชีวิตต่อไปแล้ว นอกจากนี้แม้ว่าเถาเซียนเมาไม้จะมีฤทธิ์กดประสาทอย่างรุนแรง แต่ก็มีกลิ่นแรงที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ซึ่งยากจะปกปิดได้ไม่ว่าจะใช้วิธีการใดก็ตาม แม้ว่าจะมีคนคิดวางยาผู้อื่น ก็ไม่มีผู้ใดโง่เขลาจนนำเถาเซียนเมาไม้มาใช้ หรือว่านางต้องการดื่มจนเมาจริงๆ ช่างน่าประหลาดนัก หลีเหยาสงสัยใครรู้ยิ่ง หลังจากเดินวนไปรอบๆบ้านโบราณสองรอบ มันก็พบหน้าต่างที่ไม่ได้ปิดสนิท แน่นอนว่ารอบๆบ้านโบราณติดตั้งค่ายกลป้องกันอย่างแน่นหนา ต่อให้เปิดประตูทิ้งไว้ บุคคลภายนอกก็อย่าหวังว่าจะรอบเข้ามาได้ อย่างไรก็ตาม หลีเหยามักจะเข้าออกบ้านของติงหลิงตังอยู่เป็นประจำ บางครั้งเมื่อติงหลิงตังไม่อยู่บ้าน มันยังเข้าไปฝึกคนเดียวในทะเลหลานซิงติงหลิงตังเป็นหญิงสาวที่ไม่ค่อยคิดมาก ให้อำนาจในการผ่านเข้าออกแก่หลีเหยามานานแล้ว ดังนั้นค่ายกลป้องกันจะเห็นว่ามันเป็นพวกเดียวกัน หลีเหยาแนบหูกับรอยแยกของหน้าต่าง ในบ้านมีแต่ความเงียบสงัด แต่คล้ายจะได้ยินเสียงร่ำไห้เบาๆ ดังแว่วมาจากที่ห่างไกล นาง นางกำลังร่ำไห้ เป็นไปไม่ได้ หลี่เหยาตื่นตระหนกจนขนลุกชี้ชันทั่วร่าง ภาพที่ปรากฏขึ้นในใจของมันก็คือไทแรนโนซอรัสเร็กที่มีความยาวมากกว่า สิบ เมตร ซึ่งบนฟันแหลมยังเต็มไปด้วยคราบเลือดกำลังร่ำไห้อย่างโศกเศร้าเสียใจ น้ำตาหยาดหยดพรั่งพรู นี่มันช่าง เกินจะจินตนาการได้โดยแท้ หลีเหยากลืนน้ำลายอย่างฝืดคอ หันกลับมามองด้านหลัง พบว่านกแก้วและงูน้อยกำลังจ้องมองมาที่มันตาเขม็ง ดวงตาสดใสเป็นประกาย พวกเจ้าต้องเป็นพยานให้ข้าด้วย ข้าบุกเข้าไปก็เพราะคิดว่าเกิดเรื่องขึ้นกับติงหลิงตัง มันอดรนทนไม่ได้อีกต่อไป ผลักเปิดหน้าต่างเบาๆ พลิ้วกายเข้าไปทันที นกแก้วกับงูน้อยหันไปมองหน้ากัน จากนั้นสะกดตามไปด้านหลังอย่างเงียบๆ เพื่อเข้าไปดูนายหญิงของพวกมัน ไม่มีใครอยู่ในห้องนั่งเล่น แต่กลิ่นของสุราและเถาเซียนเมาหมายก็ยิ่งรุนแรงมากขึ้น ภายใต้แสงจันทร์สลัวหราง เห็นขวดสุราสิบกว่าใบกลิ้งระเกะระกะอยู่ทั้งบนโต๊ะและตามพื้น หลี่เหยาคว้าขวดที่อยู่ใกล้ตัวขึ้นมาตรวจดู พบว่าเป็นสุราไปจิวที่มีฤทธิ์แรงที่สุด และเศษผงบางส่วนของเถาเซียนเมาไม้ยังคงติดอยู่ที่ก้นขวด มันเดินไปหยิบอีกขวดหนึ่ง พบว่ามีสภาพเหมือนกันไม่ผิดเพี้ยน นางถึงกับดื่มไปมากมายปราณนี้ หลี่เหยาคิดไม่ทราบเพราะเหตุใดในใจของมันบังเกิดเปลวไฟที่อธิบายไม่ได้ลุกฮือโหม แม้แต่ตัวมันเองยังไม่เข้าใจด้วยซ้ำว่าไฉนมีโทสะครุกรุ่นรุนแรงขึ้นมา หลี่เหยากลั้นหายใจรับฟังอย่างระมัดระวัง เสียงร้องไห้ที่ดังแว่วมาเป็นระยะค่อยๆชัดเจนขึ้นในความมืด เสียงร่ำไห้นั้นเต็มไปด้วยความโศกเศร้าและทุกข์ทน ทั้งยังแฝงไว้ด้วยร่องรอยของความหวาดกลัว ซึ่งสำหรับหลี่เหยาแล้วให้ความรู้สึกราวกับว่ามีแมวมาข่วนเบาๆในหัวใจมัน นี่มันเรื่องอะไรกัน หลี่เหยาสืบเสาะไปตามเสียง ซุ้มเสียงนั้นยิ่งใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ในที่สุดก็พบบันไดลงไปยังห้องใต้ดินทางด้านหลัง นางอยู่ที่นี่หลี่เหยาลังเล บ้านของติงหลิงตังเปิดกว้างสำหรับมันอย่างเต็มที่ แม้แต่ห้องนอนของนางก็สามารถเข้าออกได้ตามใจปรารถนา มีเพียงห้องใต้ดินแห่งนี้ที่ปิดตายอย่างแน่นหนาด้วยกุญแจเหล็กขนาดใหญ่ ซึ่งขึ้นสนิมอยู่ตลอดเวลา เป็นประตูที่ดูเหมือนจะไม่เคยเปิดออกมาก่อน ทุกคนมีความลับของตัวเอง บางทีห้องใต้ดินนี้อาจเป็นความลับของติงหลิงตังแต่ยามนี้ประตูสู่ความลับกำลังเปิดกว้างอยู่ตรงหน้ามัน หลี่เหยาไม่ทราบว่ามันสมควรเข้าไปหรือไม่ ขณะที่กำลังคุ้นคิด แสงไฟกระพริบวูบวาบสามารถมองเห็นได้ นอกจากเสียงสะอื้นร่ำไห้แล้ว ยังมีเสียงหัวเราะสดใสดุจระฆังเงิน คล้ายมีบุรุษสตรีกำลังสนทนาและหัวเราะ มีคนอื่นอยู่ข้างในด้วยหรือ ในใจหลีเหยาเป็นรสชาติที่แม้แต่มันเองก็บอกไม่ถูก รีบเร่งฝีเท้าเดินลงบันไดไปทันที ห้องใต้ดินไม่ใหญ่โตนัก มีกลิ่นอับรอยอวนอยู่ในอากาศ เห็นเศษขยะมากมายวางกองอยู่รอบๆ และมีของเล่นเด็กบางชิ้น ตรงกลางห้องใต้ดินวางไว้ด้วยสมองกลผลึกวิเศษเครื่องหนึ่งกำลังฉายภาพสามมิติของคู่รักวัยกลางคนคู่หนึ่ง ยังมีสาวน้อยน่ารักอีกคนหนึ่ง เห็นได้ชัดว่าเสียงหัวเราะที่หลีเหยาได้ยินมาจากบันทึกภาพที่กำลังฉายอยู่นั่นเอง ที่แท้เป็นบันทึกภาพ หลีเหยาถอนหายใจอย่างโล่งอก กวาดตามองรอบห้องอย่างรวดเร็ว แล้วพบติงหลิงตังซุกกายอยู่ในมุมหนึ่ง นั่งกอดเข่าบนร่างคลุมไว้ด้วยผ้าห่มเก่าๆ ที่ขาดรุงริง คนตกอยู่ในภวังค์ดวงตาเลื่อนลอย ร่างสั่นสะท้าน สะอื้นไห้ไม่หยุด หลีเหยาตกตะลึงพึงเพลิด หัวใจของมันคล้ายถูกกรงเล็บล่องหน บีบเค้นอย่างรุนแรง หางตากระตุก ไม่ทราบเพราะเหตุใด มันรู้สึกเจ็บปวดใจสุดทานทน มันไม่เคยเห็นติงหลิงตังที่อ่อนแอ และช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ถึงเพียงนี้มาก่อน นางคือติงหลิงตัง ติงหลิงตังที่สามารถระเบิดศีรษะของสัตว์อสูรด้วยหมัดเดียว ติงหลิงตังที่สามารถเขมือบกลืนขาแกะ ย่างห้าขาในรวดเดียว อดีตผู้นำแห่งชุมนุมหมัดเหล็ก ผู้เคยบดขยี้บุรุษร่างยักษ์นับไม่ถ้วน โดยไร้ผู้ต้านติด ราวกับไทแรนโนซอรัสเร็กซ์เหยียบย่ำฝูงสัตว์กินพืช ติงหลิงตังคนนั้น ท่าน ท่านเป็นอะไรหรือไม่ หลีเหยาเดินเก้ๆกังๆ เข้าไปหาติงหลิงตัง ติงหลิงตังมิเพียงมึนเมาจนแทบไม่รู้สึกตัว นางยังจมอยู่ในโลกของตัวเองอย่างสมบูรณ์ ใช้เวลานานมากกว่าจะแยกแยะที่มาของเสียง เมื่อนางพบว่ามีใครบางคนบุกเข้ามาในห้องใต้ดิน ใบหน้าพันทอแววตื่นตกใจและหวาดผวา ราวกับเด็กหญิงน้อยอายุสิบห้าขวบกำลังเผชิญหน้ากับสัตว์อสูรที่ดุร้ายอำมหิต แต่วินาทีถัดมานางก็คล้ายจะจดจำได้ว่าหลี่เหยาเป็นใคร ความตื่นตระหนก ความอ่อนแอ และความหวาดกลัวในดวงตาคู่งาม พลันแปรเปลี่ยนเป็นประกายกระจ่างจ้า นี่ราวกับว่าคนกำลังจะจมน้ำได้พบฝั่งเส้นสุดท้ายหลี่เหยากลับกลายเป็นความหวังทั้งมวลของนาง ติงหลิงตังโถมเข้าหาหลี่เหยาทันที นางแม้เมาหมายไม่ได้สติ แต่จะอย่างไรเป็นยอดฝีมือด่านจูจีผู้หนึ่ง หลี่เหยาไม่ทันจะได้รู้ว่าอะไรเป็นอะไร ก็ถูกนางชนโครมอย่างรุนแรง ล้มกลิ้งลงกับพื้นพร้อมกัน จากนั้นติงหลิงตังกอดรัดมันอย่างไม่คิดชีวิตราวกับปลาหมึกยักษ์ หลี่เหยาใบหน้าเปลี่ยนเป็นแดงก่ำถึงใบหูทันที นี่ไม่ใช่ว่ามันอายหรือตื่นเต้น ไม่ ไม่ ไม่ใช่เลย มันกำลังหายใจไม่ออกต่างหาก ติงหลิงตังเมื่ออยู่บ้านคนเดียว จึงสวมใส่เพียงชุดนอนบางเบา เผยให้เห็นเนินอกอวบสร่าง ผนวกกับเรือนร่าง หนักแน่นงดงามจากการฝึกฝีมือตลอดทั้งปี กับสองขาเรียวยาวผุดพอง เกิดเป็นภาพอันเย้ายวนใจถึงที่สุด แต่หลี่เหยาสาบานได้ว่า ยามนี้ในใจมันไม่ได้มีความคิดชั่วร้ายอันใดแม้แต่น้อย นี่ไม่ใช่ว่ามันผิดปกติ แต่เป็นเพราะสตรีนางนี้รัดแน่นเกินไป คนที่กำลังเมาไม้มักมีพละกำลังมากขึ้น อย่าว่าแต่คนคลั่งวรยุทธ์เช่นติงหลิงตัง ไม่ทราบว่าฝึกปือเคล็ดวิชากอดรัดมามากมายเท่าใด นางรัดพันรอบกายหลีเหยาแนบแน่น ราวกับงูใหญ่อันงดงามซึ่งมีลำตัวหยาบหนาเท่าถังน้ำ ไม่เพียงแต่ทำให้มันหายใจไม่ออกเท่านั้น แม้แต่กระดูกในร่างยังลั่นดังระรัว หากปล่อยให้เป็นเช่นนี้ต่อไป มันหากไม่ถูกรัดจนขาดใจตาย ก็ถูกรัดจนกระดูกหักทั้งร่างตายอย่างแน่นอน ปล่อยข้าก่อน รีบปล่อยข้าก่อน ลีเหยาคิดร่ำไห้อย่างไร้น้ำตา พยายามดิ้นรนอย่างสิ้นหวัง ทั้งสองกอดรัดม้วนกลิ้งไปมาบนพื้น ในที่สุด ลีเหยาฉวยโอกาสสลัดหลุดออกมา ถอยหลังกรูดได้สองก้าว แต่แล้วติงหลิงตังตะปบข้อเท้าของมันอย่างฉับไว กระชากสุดแรงอย่างไร้ปานี ลากมันกลับไปอีกครั้ง เห็นได้ชัดว่านางไม่คิดปล่อยตัวมันไป หากเป็นคนที่ไม่รู้เรื่องมาก่อน และมาเห็นพวกมันในยามนี้ จะต้องเข้าใจว่าทั้งสองคนมีความแค้นโชคเลือดชนิดที่ว่าไม่ยอมอยู่ร่วมฝา ต่างฝ่ายต่างประหัตประหารกันในระยะประชิด ขายต้องมีฝ่ายหนึ่งตกตายกันไป ค้างจึงจะยอมเลิกรา นกแก้วและงูซ่อนตัวอยู่ที่หน้าต่างเฝ้าดูเงียบๆ เจ้าบังคับข้าเองนะ เมื่อเห็นว่าติงหลิงตังมีแต่จะรัดแน่นมากขึ้น รัดจนหูอื้อตาลาย เห็นดาวทองระยิบระยับ และแม้แต่หัวใจของมันก็กำลังจะถูกบดขยี้ในไม่ช้า หลี่เหยาก็กัดฟันแน่น เริ่มปลดปล่อยพลังปราณออกจากร่าง ยกระดับพลังอย่างรวดเร็ว ระเบิดพลังที่แท้จริงของผู้บำเพ็ญตน ดานเหลียนชีขั้นที่สอง ดานเหลียนชีขั้นที่สาม ดานเหลียนชีขั้นที่สี่ ติงหลิงตังไม่ได้ใช้พลังปราณ แต่เขากอดรัดมันด้วยพละกำลังอันดุร้ายตามธรรมชาติ แน่นอนว่าไม่ใช่คู่ต่อสู้ของหลี่เหยา หลี่เหยากำลังจะสลัดหลุด ติงหลิงตังคล้ายจะรู้ว่าฟางเส้นสุดท้ายกำลังจะหลุดลอยไป ในดวงตาเอ่อทนด้วยน้ำตา ใบหน้าเต็มไปด้วยความโศกเศร้าและหวาดกลัว นางร้องออกมาด้วยซุ้มเสียงสั่นเทา อย่าทิ้งข้าไปอีก ประโยคนี้ทำให้หลี่เหยาตกตะลึงจนตัวแข็งทื่อ มันไม่เคยรู้เลยว่าซุ้มเสียงของติงหลิงตังจะอ่อนแอ เปราะบาง ชวนให้ผู้คนเกิดความคิดรักถนอมและต้องการปกป้อง คุ้มครองนางอย่างแรงกล้าถึงเพียงนี้ได้ ไม่ เจ้าไม่ใช่ติงหลิงตัง เจ้าจะต้องเป็นนางปีศาจจิ้งจอกปลอมตัวมาแน่ๆ หลี่เหยาตะโกนเอ็ดอึงอยู่ในใจ และคำหนึ่งในคำพูดของติงหลิงตังดูเหมือนจะไปกระตุ้นอารมณ์ที่ลึกล้ำบางอย่างในหัวใจของมัน อย่าทิ้งข้าไปอีก ก็หมายความว่ามีใครบางคนจากนางไปแล้ว ใคร ใช่คนรักของนางหรือไม่ แม้ว่าหลี่เหยาจะไม่ได้ดื่มสุราผสมเถาเซียนเมาไม้แต่ยามนี้มันคล้ายมึนเมาเล็กน้อย ความคิดเหลวไหลไร้สาระมากมายผุดขึ้นในใจไม่ขาดสายก่อนที่สมองจะสั่งการ ร่างกายของมันกลับตอบสนองไปก่อนแล้ว มันไม่ดิ้นรนอีกต่อไป ปล่อยให้ติงหลิงตังกอดรัดแน่นอยู่รอบกาย จากนั้น นางแนบแก้มที่ร้อนระอุ กดแน่นบนแผ่นอกของมัน มันรักษาสภาวะไว้ที่ดาเหลียนชีขั้นที่หนึ่ง ใช้พลังปราณเพื่อให้แน่ใจว่ามันยังคงหายใจได้และจะไม่ขาดใจตาย ไปด้วยแรงรัดดุจช้างสารของนาง จากนั้นก้มลงมองใบหน้าสีกุหลาบของติงหลิงตัง ติงหลิงตังพิมตาลง ราวกับแมวน้อยที่กลับไปยังรังอันอบอุ่นของตัวเอง เผยรอยยิ้มพึงพอใจ นางร้องไห้มานานหลายชั่วโมง จิตใจของนางถึงขีดจำกัดตั้งแต่แรก มิหนำซ้ำยังดื่มสุราเถาเซียนเมาไม้ลงไปเป็นจำนวนมาก ในยามที่มีแต่นางคนเดียว นางต้องดิ้นรนอยู่ในความโศกเศร้าและหวาดกลัว แต่ยามนี้เมื่ออยู่ในอ้อมแขนของหลี่เหยา เมื่อรู้สึกว่าปลอดภัย นางก็หลับไปอย่างรวดเร็ว นางเริ่มกลเสียงดังสนั่นหวั่นไหว ดูอย่างไร คนแบบนี้ก็ไม่เหมือนสตรีเลยแม้แต่น้อย นี่มันเรื่องอะไรกัน หลี่เหยาสับสนงุนงงสุดขีด ในใจมีเครื่องหมายคำถามนับหมื่นรอยไปมา เนื่องจากถูกติงหลิงตังกอดรัดเอาไว้แน่น ไม่อาจขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวได้อย่างสิ้นเชิง หลี่เหยาเบื่อหน่ายแทบตาย ได้แต่เงยหน้ามองคู่สามีภรรยาวัยกลางคน และเด็กหญิงตัวน้อยๆในภาพมายา จากนั้นมันพบว่าคู่รักวัยกลางคนนี้มีเขาหน้าคลับคล้ายกับติงหลิงตังอยู่บ้าง และเด็กหญิงตัวน้อยๆนางนั้นก็ดูเหมือนกับติงหลิงตังฉบับย่อส่วน ที่แท้เป็นบันทึกภาพครอบครัวของติงหลิงตัง เด็กผู้หญิงคนนี้น่าจะมีอายุไม่เกินสิบปี ส่วนคู่รักวัยกลางคนเป็นบิดามารดาของนาง ลีเหยาไม่ได้ร่วงรู้มากนักเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวของติงหลิงตัง เพียงทราบว่าบิดามารดาของนางเสียชีวิตไปเร็วมาก มารดาของนางเป็นอาจารย์ในมหาวิทยาลัย การสงครามต้าห่วง บ้านแบบโบราณหลังน้อยนี้เป็นสิ่งที่มารดาของนางทิ้งเอาไว้ให้ แต่สำหรับบิดาของนางเป็นใครหรือทำอะไร ลีเหยาไม่เคยล่วงรู้แม้แต่น้อย ในฉากที่กำลังฉาย บิดาของติงหลิงตังสวมชุดเครื่องแบบทหารสีดำ น่าประหลาดใจเล็กน้อย ที่แท้บิดานางเป็นทหารของกองทัพสหพันธ์ บันทึกภาพฉายเรื่องราวที่ครอบครัวสามคนปิกนิกอยู่บนสนามหญ้า ติงหลิงตังในวัยสิบขวบยังเป็นเด็กหญิงน้อยที่อ้วนท้วนนางหนึ่ง นางกำลังวิ่งไล่จับนกแก้วและงูน้อย พลางส่งเสียงหัวเราะอย่างไร้เดียงสา หลังจากนั้นไม่นาน นางก็วิ่งไปหาบิดา โถมเข้ากอดคอ จูบแก้มของมันอย่างดุเดือด กล่าวเสียงแจ่มแจ๋วว่า ท่านพ่อ หุ่นเชิดสัตว์สงครามของท่านน่าอัศจรรย์ยิ่ง ในอนาคตข้าจะเป็นนักหลอมสร้างที่เก่งกาจเหมือนท่านพ่อ ว่าอะไร ลีเหยาแตกตื่นจนแทบกัดลิ้นตัวเอง ท่ามกลางความสะพรึงกลัวทั้งหมดที่มันต้องเผชิญในคืนนี้ ไม่มีเรื่องใดสร้างความสะท้านสะเทือนให้แก่มันไปมากกว่านี้อีกแล้ว ติงหลิงตัน ไทแรโนซอรัสในร่างมนุษย์เพศเมียคนนี้ คนบ้าที่คลั่งไคล้ในวรยุทธ์ อาจารย์สุดโหดของภาควิชาแห่งวิทยาลัย การสงครามต้าห่วงผู้นี้ ที่จริงแล้วความฝันของนางคือการเป็นนักหลอมสร้าง